ส้มโอทับทิมสยามนะครับเป็นไม้ผลที่มีมูลค่านะครับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันส้มโอทับทิมสยามได้ส่งออกไปยังหลายประเทศนะครับเช่นประเทศจีนไต้หวันฮ่องกงนะครับมีมูลค่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมดนะครับ
ปริมาณการผลิตเฉพาะของบริษัทป้าแดงลุงแอดนะคะ ต่อปีก็จะอยู่ประมาณ หกหมื่น ผล ปลายทางตกลูกหนึ่ง พันสองร้อย บาทต่อหนึ่งผลนะคะ ผลิตออกมาเท่าไหร่ไม่เคยพอขายค่ะ
งานวิจัยของเรานะครับได้ศึกษาถึงสารสีในเนื้อผลของส้มโอทับทิมสยามในระยะการพัฒนาสีนะครับตั้งแต่ระยะ เก้าสิบ วันหลังจากติดผลนะครับไปจนถึง สองร้อยสิบ วันนะครับก็คือเป็นระยะการสุกนะครับผลงานวิจัยของเราพบว่านะครับเราพบชนิดของคาโรทีนอยด์ทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันครับ
ในเนื้อส้มโอทับทิมสยามในระยะสุกแก่นะคะ เราจะพบคาโรทีนอยด์ชนิดหลักๆ สาม ชนิดด้วยกัน คือไลโคปีน เบต้าแคโรทีน และเบต้าคริปโตแซนทินค่ะ แล้วเราจะพบว่าปริมาณไลโคปีนนะคะ มีสูงสุดถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือว่าเมื่อเราทานส้มโอทับทิมสยามในปริมาณที่เท่ากับมะเขือเทศ เราจะได้รับปริมาณไลโคปีนสูงกว่าถึง สิบ เท่าค่ะ
จริงๆตอนนี้งานวิจัยของเรานะครับนอกจากที่เราได้ศึกษาในเรื่องของสารสีในเนื้อผลแล้วนะครับที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงคุณภาพของเนื้อผลส้มโอทับทิมสยามนะครับเรายังได้ศึกษาปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีผลต่อการจัดการคุณภาพนะครับโดยเฉพาะสีเนื้อของส้มโอทับทิมสยามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อุณหภูมิในการปลูกนะครับรวมถึงธาตุอาหารหรือว่าสภาวะความเครียดต่างๆที่เกิดจากความเป็นเกลือนะครับหรือว่าปริมาณน้ำตาลนะครับ สิ่งแวดล้อมเหล่านี้องค์ประกอบเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยให้กับ เกษตรกรทราบแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถผลิตส้มโอทับทิมสยามที่มีคุณภาพได้นะครับ
คือตอนนี้ตลาดจีนที่ต้องการตัวส้มโอทับทิมสยามเลยเป็นหลักเนี่ยสิ่งแรกที่ประเทศจีนดูผู้บริโภคจีนดูเป็นหลักเลยก็คือเนื้อในต้องสีแดงแล้วก็หวานแต่ตอนนี้ด้วย เกษตรกรเนาะยังไม่รู้หรือว่ารู้แต่ว่ารู้รู้ไม่หมดรู้รู้เท่าไม่ถึงการว่าทำยังไงให้มันเนื้อในสีแดงได้แต่ดีว่าเรามีทาง มอทักษิณเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ทำให้ส้มโอเนื้อแดงขึ้นส่งได้เรื่องเนื้อแดงตอนนี้แทบจะไม่มีปัญหา ได้คุณภาพแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับจากผลการวิจัยที่เราทำร่วมกับบริษัทลุงแดงป้าแอดจำกัดนะครับในพื้นที่ปากพนังเนี่ยทำให้ได้องค์ความรู้นะครับแล้วก็วิธีการก็ไปถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรในจังหวัดพัทลุงนะครับก็ในปัจจุบันนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงก็มีพื้นที่การปลูกส้มโอทับทิมสยามเป็นแปลงแรกแล้วก็กำลังจะได้ผลผลิตนะครับเราคาดหวังว่าผลผลิตที่ได้น่าจะมีคุณภาพดีเช่นเดียวกับในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
ทางดากอนฟาร์มของเรานะครับได้ปลูก ส้มโอทับทิมสยาม นะครับที่ หมู่ห้าตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงจำนวนทั้งหมดแปดร้อยต้นส้มโอทับทิมสยามแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงแรกของจังหวัดพัทลุงและเรามีความมุ่งมั่นนะครับในการปรับปรุงดิน เพื่อให้ใกล้เคียงกับ ชุดดินที่ปากพนังของนครศรีธรรมราช แต่ด้วยองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ย อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเราเลยต้องการ ได้รับองค์ความรู้จากมหาลัยทักษิณเพื่อมาช่วยพัฒนาให้ส้มโอของเราเป็นส้มโอที่มีคุณภาพพรีเมียมและสามารถส่งออกต่างประเทศได้นะครับนี่คือเป้าหมายที่เรา วางไว้นะครับ
ก็ทางบริษัทป้าแดงลุงแอดนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทางมหาลัยทักษิณทางอาจารย์สมัครทางน้องๆทีมงานที่มาช่วยเราในเรื่องทำให้ส้มโอทับทิมสยามเนื้อสีแดงเปลือกสีเขียวแล้วก็ได้คุณภาพสูงออกเป็นที่ต้องการของตลาดจีนเป็นอย่างมากนะปัจจุบันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ